สนับสนุนโดย Gigabyte thermaltake tt eSport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามี mouse จากทาง tt eSport ครับ นี่ Black V2 Series Black นะครับต้องบอกว่าออกมาเยอะเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ เขามีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับโดยตัวนี้เป็น Black V2 ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง 1. รูปร่างหน้าตาสีสันนะครับดีไซน์ 2. ปุ่มการใช้งานนะฮะแล้วก็ 3. เป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่มีการเปลี่ยนนะครับใน 3 ส่วนนี้นะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับอย่างที่บอกคือรูปร่างหน้าตาเขาเปลี่ยนไปคือ สีมาแบบดุดันขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวดึงให้ดูเลย ดำแดง โหดนะฮะ อีกส่วนหนึ่งที่บอกก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์ในส่วนของเซ็นเซอร์ของเขานะครับได้เปลี่ยนเป็นใช้ของทาง AVAGO นะฮะเป็น Razer นั่นเองนะครับแล้วก็ปุ่มการใช้งานใช้ของ Omron Switch นะครับก็คือเหมือนอัปเกรดรุ่นเดิมนะครับให้ดู high-end ขึ้นไปอีกนะครับเหมาะกับการใช้งานที่แบบฮาริโหดนิดนึงนะฮะ โอเคเรามาดูตัวกล่องเขานิดนึงนะครับตัวกล่องยังมาเหมือนเดิมสามารถเปิดได้นะฮะด้านหน้าก็มีรูปของตัว mouse พร้อมกับชื่อรุ่น Black V2 นะครับ7 ปุ่ม Button Design แน่นอนมี 7 ปุ่มการใช้งานนะครับ ต่อมาตรงข้างล่างนะครับ ปรับ DPI ได้สูงสุด 5,700 DPI นะฮะและมีลูกตุ้มนะครับ5 ลูกด้วยกันน้ำหนัก 4.5 กรัมนะครับ เป็น Razer นะครับเซนเซอร์ ก็ประมาณนี้ด้านข้างก็มี Black V2 ทั้ง2ฝั่งนะครับด้านบนก็ไม่มีอะไร เปิดมาครับตัวกล่องจะมีรูปตัว mouse อยู่แต่ว่าเอาออกมาแล้วนะฮะ มาดูตรงนี้ครับ ด้านบนนะฮะเขาจะมีปุ่มมาให้สำหรับการปรับตั้งค่าโปรไฟล์นะฮะซึ่งเขาจะมีโปรไฟล์มาให้เดี๋ยวเราก็ไปดูในเรื่องของซอฟต์แวร์อีกทีนึง ด้านข้างครับก็มีปุ่ม backward forward ที่เราสามารถเซตเป็นส่วนของมาโครได้นะครับปุ่มการใช้งานคีย์ลัดต่างๆข้างๆครับก็จะมีแถบสำหรับกันลื่นนะครับนิ้วโป้งล็อกไว้นะฮะ ด้านหลังก็มีไฟ LED ตรงโลโก้ Battle Dragon แล้วก็โลโก้สำหรับดูในเรื่องของโปรไฟล์นะฮะต่างๆด้านล่างก็มีในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่บอกเป็น AVAGO นะครับเป็น Razer แล้วก็มี แผ่นสำหรับลูกตุ้มนะครับปิดอยู่ข้างในเดี๋ยวเราแกะให้ดู ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะมัน ต่างแค่ที่บอกไว้3อย่างหลักๆเท่านั้นเอง ด้านหลังก็เป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ในกล่องมีอะไรล่ะ ในกล่องก็ต้องมี mouse นะฮะอย่างที่บอกไปแล้วก็จะมี นี่ครับเป็นถุงผ้าใส่ mouse นุ่มๆเลย หนึ่งอัน แล้วก็ คู่มือการใช้งานพร้อมสติกเกอร์ก็อยู่ด้านในนะครับ ก็ตามหลักของทาง ttesport เลยนะฮะ ถัดออกมาครับ มาดูตัว mouse กัน ตัว mouse ครับ มาแบบ ดำแดง ตรงเห็นดำด้านเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นเกล็ดนะครับเหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือน ออกแนวแบบทำให้เหมือนแบบพวกยิงทรายผิวสากๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็น rubber นะครับไม่สากนะ ที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยโหวัสดุมันแบบทำมาเหมือนแบบมีผิวสากๆดูเท่ๆเลยแล้วจับเหมือนแบบสีทรายอ่ะนะ แต่มันไม่ใช่ <laughs> มันเป็น rubber นะครับเล่นเหมือนแบบมีเกล็ดอยู่นะฮะด้านหลังครับมีโลโก้ Battle Dragon อยู่ถ้าเราเสียบก็จะเห็นเป็นไฟออกมา แถบนี้เห็นเงาๆตรงนี้นะครับด้านในก็จะเป็นไฟเหมือนกันครับจะบอกสถานะของเราว่าเราใช้โปรไฟล์ไหนนะฮะก็จะมีบอกมาให้อยู่4จุดตรงนี้ ด้านบน2จุดตรงนี้เป็นปุ่มปรับโปรไฟล์ครับ ตัว Scroll Mouse ก็จะมีไฟ LED สีแดงด้วย ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นทรงเดิมนะครับอย่างที่บอกคือด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนดีไซน์ของเขาเลยที่จะเป็นรองรับกับนิ้วมือนะฮะปุ๊บวางก็จะพอดี สอดเข้าไปพอดีเป็นแอ่ง นะฮะ โอเค ด้านข้างกันตรงนี้ครับ แถบที่บอกไว้สำหรับกันลื่นจะเป็นปุ่มๆออกมา ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายไปนิดนึงนะครับถ้ามันเป็นยางมันจะดีกว่านี้นะฮะเพราะนี้มันจะเป็น พื้นเดียวนะครับเขาเรียกเป็นวัสดุเดียวนะฮะที่เป็นพลาสติกเลย นะฮะ ทีนี้ก็เป็น backward forward 2ปุ่มนี้เราสามารถเซตตั้งค่าต่างๆได้ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเรียบๆนะไม่มีอะไร ด้านล่างก็เป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์พร้อมกับตรงนี้ฮะเป็นช่องสำหรับลูกตุ้มเหล็ก เขาจะให้มาทั้งหมด5ตัว 4.5 กรัมนะครับลูกละ 4.5 กรัม ก็ประมาณนี้กับ ดีไซน์นะครับของตัว mouse แล้วก็สายจะเป็นแบบสายถักนะฮะแข็งๆหน่อย หัวก็เชื่อมต่อแบบ USB นี่เป็น Gold Plate โอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองเสียบแล้วดูไฟกันนะครับ ปึ๊บ รอเขา detect นี่ฮะตัวไฟจะมีอยู่3จุดนะครับก็มีนี่ปุ่ม Scroll Mouse นี่ โลโก้ Battle Dragon แล้วก็โลโก้ไฟตรงนี้ นะครับ โดยปุ่มที่ผมบอกไว้เนี่ยมันจะมีปุ่มด้านบนตรงนี้สังเกตนะฮะตรงนี้เวลากดปุ๊บ เป็นการลดมันจะเป็นการ เลือกโปรไฟล์การใช้งานนะครับ โดยการเลือกโปรไฟล์การใช้งานเนี่ยมันก็จะมีโชว์อยู่หน้าเดสก์ท็อปด้วยในบางครั้งนะฮะนี่อย่างอันนี้ปุ่มล่างเนี่ยปุ่มกับปรับค่า DPI level 1 400 level 2 800 2,000 level 4 4,000 และอันนี้คือ1โปรไฟล์นะ เราไปโปรไฟล์ของเราที่เราเซตไว้อีก1โปรไฟล์ โปรไฟล์ที่ 4 จะขึ้นว่า P4 นะครับ P4 เนี่ยถ้าเราเซต ค่า DPI อย่างอันเนี้ย level 1 400 ถ้า โปรไฟล์ 4 ของเรานะเราจะเซตเป็น DPI ต่างๆเนี่ยก็สามารถเซตได้เลย นะครับ อันนี้คือเขาจะ fix ไว้ 4 โปรไฟล์เหมือนกันนะฮะโอเค เพื่อเจาะลึกเราไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันต่อนะครับ ว่าเวลาเซตแล้วจะเป็นยังไงมีอะไรที่เซตได้บ้างนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนของซอฟต์แวร์กันครับ มาถึงตัวซอฟต์แวร์ครับ ตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับ ด้านบนนี่มี 5 โปรไฟล์ด้วยกัน อย่างที่เราบอกไว้แล้วนะฮะเรากดปุ่มนี่ครับ ด้านบนปุ่มนี้นะฮะ มันจะเลือกนี่ครับโปรไฟล์สวิตช์ เนี่ยมันมี 5 โปรไฟล์เราก็กดใช้งานไปเลยนะครับ ว่าจะใช้อันไหนนี่ อันนี้ผมกดอยู่นี่ กดอยู่โปรไฟล์ 5 1 2 3 4 5 ถัดลงมาครับปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานมันก็จะเป็นปุ่มแบบสวิตช์ของค่า DPI นะครับ เราสามารถเซตไว้ได้นะเนี่ยอย่างอันนี้เราสามารถเซตไว้ว่า จะเป็นเซตส่วนของอะไรนะครับ ก็จะมีให้หมดเลยเลเวลต่างๆ หรือว่าปุ่มด้านข้างเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนจาก backward forward เป็นปุ่มต่างๆได้นะครับ โดยจะมีการเซตมาโครนี่ฮะ T key single key ต่างๆนะครับ คือเซตได้แบบละเอียดเลยนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นปุ่มของ mouse เอง หรือปุ่มของคีย์บอร์ดได้หมดนะครับ ก็คือเซตได้หลากหลาย ต่อมาครับ ส่วนของ macro setting ตรงนี้ นี่ ลากลงมาก่อน ส่วนของ macro setting ครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าได้เลย ตั้งชื่อเลยว่าจะเซต macro อะไรนะ จะเซตเป็น new ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ record macro ครับ เมื่อเราทำการตั้งค่า macro ต่างๆ เนี่ยเซตเสร็จแล้วมันจะได้เป็นตัว ปุ่มที่เราจะใช้งานนะครับ ชื่อโปรไฟล์ macro ที่เราใช้งาน เวลาเราใช้งานเราก็มานี่ครับ ตามปุ่มนี้แหละฮะ แล้วก็เลือก ให้เป็น ของ macro นั่นเอง นะครับ เวลาเราเซต macro แล้วเราก็ควรจะเซตส่วนของ macro setting ก่อนนะครับ เพื่อมาเซตยัดเข้าไปในปุ่มนั่นเองนะฮะ โปรแกรมเขาใช้งานง่ายมากครับ ก็จะมีส่วนของ preset ของเขามาให้อยู่แล้วนะฮะของแต่ละปุ่ม ตรงนี้เวลาเซต macro เซตนี้เสร็จก็เอามาใช้งานส่วนของตรงปุ่มได้นะครับ โอเค นี่คือโปรแกรมของเขานะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับกับ Black V2 ตัวนี้ฮะ ก็ถือว่าปรับการใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะ ในส่วนของซอฟต์แวร์มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ โดยถ้าเราจะไม่ใช้ส่วนของซอฟต์แวร์ในการปรับตั้งค่า เราก็สามารถใช้ปุ่มคีย์ลัดนะครับที่อยู่ตัว mouse ได้เลยนะครับ ทั้งการปรับตั้งค่าโปรไฟล์รวมถึง DPI ต่างๆ ต่อมาเรามาพูดถึงดีไซน์ของเขา โดยสรุปเลย ดีไซน์ของเขามารูปแบบเดิม ทุกอย่างนะครับ ต่างที่สีสัน แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ข้างในนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆที่ใช้งานทั้งตัวเซ็นเซอร์อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นเซ็นเซอร์แบบเลเซอร์นะครับ AVAGO ตัวใหม่ แล้วก็ สวิตช์ใช้ของทาง Omron นะฮะแล้วก็พื้นผิวแบบใหม่เป็น rubber นะครับซึ่งหลายๆรุ่นแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีแบบ glossy ที่เป็นแบบเงาๆนะฮะ ตัวนี้เป็น rubber ก็ ถือว่าจับพอดีมือนะ เป็น mouse ที่รูปทรงที่รู้สึกว่าจับแล้วสบายมือดีนะครับ รูปร่างหน้าตามาแบบดุโหดแบบผีดิบเลยอารมณ์นั้นนะครับ ดูเหมือนแบบแบทแมนนะค้างคาวแต่มีสีแดงมาคั่นอยู่นะแดคูล่า โอเคฮะ ในเรื่องของบทความนะครับของเจ้าตัว Black V2 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ www.complete-tv.com นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของเราด้วยที่ facebook.com/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ